กูว่าเดี๋ยวพอมันมีเรื่องใหม่เข้ามา คลิปวันนี้คนเขาก็ลืมไปเองแหละ อย่าคิดมากดิ
ผมขอเมาส์ได้ไหม
เฮ้ย
ว่า
อ๋อตัวทีครับ
พี่เขาปิดเฟซไปแล้วอะ เป็นกูกูก็ปิด
ปิดเฟซจริงเหรอ
ทีมึงยังบล็อกเฟซคนแปลกหน้าเลย
จำไม่ได้ใช่ปะ
กูว่าพี่เขาไม่ได้ปิดเฟซ
จำไม่ได้อะว่าตัวเองปิดเฟซเหรอ
แต่เขาบล็อกไม่ให้กูเห็น
เขาบอกหรือเปล่า
อ๋อเออเออจำได้ละใช่ใช่
เพราะเขาไม่อยากเจอมึง
ไม่ให้ไอเห็น
นี่อย่าบอกนะเขาบล็อกกูได้แค่หน้าจอนั่นแหละ
นี่
เป็นไงเป็นคนสู้ป่ะ
ไอ
สับสนในตัวเองไหมเมื่อกี้ก็บอกว่าเล่นว่าไม่ชอบเราอะไรวะ
ไอ
ไอชอบบอกว่าชอบแต่อะไรนะแต่ยังไม่รัก
ไม่รัก ก็มันชอบไม่เฉยแต่มันยังไม่รัก
เล่นยังไงวะชอบแต่ยังไม่รัก
แต่ถ้าเกิดว่าบล็อกขึ้นมามันเป็นแบบเหมือนกับ
พัตเตอร์ต้องหาที่ที่มันเรียบๆด้านหนึ่งก่อนแล้วก็ต่อให้มันเป็นขอบแบบนี้
ความสู้แบบว่าเฮ้ยทำอย่างเงี้ยผมไม่ชอบนะครับถ้ามีอะไรอะต่อให้ผมแบบยังไม่รักคุณคุณก็ต้องมาเคลียร์กับผม
อืม
อ่ะ นี่เห็นไหม
อ๋ออันนี้ฟงไอ้นี่เลยนี่
นี่เป็นพื้นเรียบ อันนี้ได้ไหม ลองต่อดูสิ ใส่ได้เปล่า
สักพักเดี๋ยวคุณผู้ชมเห็นนะครับ
ไม่ได
พี่แอนหลับ
้ ถ้าไม่ใช่ก็อย่าไปฝืน
ทำไมรู้อ่ะ
หลับคาการ
ก็จะหลับไปเลย
ดู reaction กันนี่แหละ
กลางกล้องไปเลยอืม